เมื่อหลายเส้นและความงดงามหลอมรวมกับตัวตนของศิลปิน และความรักที่เธอมีต่อสิ่งรอบข้าง นำมาซึ่งงานศิลปะสุดงดงาม เฮือนศิลป์ธนนันท์
สวัสดีค่ะ ป๊อปนะคะ ธนนันท์ใจสว่าง ก็ปัจจุบันทำงานศิลปะอยู่ที่จังหวัดเชียงรายค่ะ สไตล์งานก็จะเป็นงาน painting แล้วก็งานศิลปะแบบสื่อผสมค่ะ วันนี้จะพามาชมบ้านแล้วก็บริเวณบ้านรวมไปถึงร้านกาแฟค่ะ ก็ถ้าเกิดเข้ามาในบริเวณบ้านนะคะ ทางขวามือก็จะเป็นร้านกาแฟค่ะ ที่ชื่อว่าเฮือนศิลป์คอฟฟี่บริเวณนี้ชื่อว่าเฮือนศิลป์ธนนันท์นะคะ ก็จะมีส่วนที่เป็นบ้านสวนร้านกาแฟ แล้วก็ส่วนที่เป็นแกลเลอรี่ทำงาน แล้วก็สตูดิโอทำงานค่ะ อันนี้คือภายในร้านกาแฟนะคะ ก็จริงๆตัวร้านกาแฟกับตัวบ้านเนี่ยค่ะ ก็จะมี ลักษณะการสร้างบ้านที่มันจะคล้ายๆกับทรงแบบสอบๆก็คือด้านบนกว้างด้านล่างก็จะสอบลงมา ลักษณะนี้เขาเรียกว่าบ้านทรงไก่โอบค่ะ ซึ่งมีที่มาที่ไปก็คือคุณแม่มีเชื้อสายเป็นไทลื้อค่ะ ก็ได้แรงบันดาลใจจากตรงนั้นมาสร้างสรรค์ ฝั่งตรงข้ามร้านกาแฟบริเวณนี้ก็จะเป็นแกลเลอรี่แสดงผลงาน แล้วก็เป็นสตูดิโอที่ใช้ในการทำงานนะคะผลงานที่จะแสดงอยู่ตอนนี้จะเป็นผลงานที่มีทั้งผลงานชุดเก่าตั้งแต่สมัยเรียนมหาวิทยาลัยนะคะ แล้วก็จะเป็นผลงานชุดใหม่ที่ตั้งใจว่าเดี๋ยว ในช่วงระหว่างนี้จะทำงานชุดใหม่ไปเรื่อยๆ แล้วก็ติดตั้งใหม่ให้มันเป็นเซตใหม่ค่ะ แล้วก็จัดแสดงโซโล่ของตัวเองในพื้นที่ตรงนี้ค่ะ ตรงนี้นะคะ มุมนี้ก็จะเป็นมุมติดตั้งผลงานที่ชอบที่สุด ชุดนี้จะชื่อว่า เด็กหญิงป๊อป Random Green หมายถึงว่าสีเขียวแบบสุ่ม เริ่มมาจากตัวเราเนี่ยชอบสะสมสีเขียว แล้วก็ย้อนย้อนมาเป็นคำถามว่าทำไมถึงชอบสะสม ทีนี้ก็เกิดมาจากว่าสีเขียวเนี่ยเป็นสีที่นำพาให้เราเอ่อนึกถึงความทรงจำในวัยเด็กค่ะ โจทย์หลักๆของในการทำงานชุดนี้ก็คือจะเป็นงาน paint เนาะ เป็นงาน painting paint บนผ้าใบค่ะ ซึ่งจะมีตัว character หลักก็คือตัวเราที่เราเรียกว่าเด็กหญิงป๊อปเนี่ยแหละค่ะ แล้วก็จะมีสุนัข มีความผูกพันต่างๆที่เป็นความทรงจำของเราเมื่อก่อนเนี่ยค่ะ ก็ ประกอบกันเป็นภาพสีเขียว คอนเซปต์หลักๆก็คือถ้าความธรรมดาเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตฉันกับสีเขียวก็เป็นเช่นเดียวกันค่ะ จริงๆแล้ว แรงบันดาลใจถ้าเกิดว่าพูดถึงจริงๆมันก็จะมีตามหนังสืออะไรเงี้ยเนาะถ้าเกิดสมมติมันอาจจะมาเป็นเทคให้เราอ่านแล้วก็ให้เราจินตนาการตามนั้นอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ จะมีพวก สื่อภาพยนตร์อะไรพวกนี้ค่ะจะดูพวกการใช้สีบางองค์ประกอบอะไรพวกนี้ค่ะแล้วก็บ้านเราเนี่ยนะคะสภาพสภาพความเป็นบ้านเราบางทีก็มีอย่างเช่นชอบวาดพวกสัตว์ ก็จะมีการเอาสัตว์ต่างๆมาประกอบรวมกันหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะอย่างเนี้ยที่กำลังจะวาด <laughs> เอ่อรู้สึกว่า ก็เป็นโอกาสที่ดีนะคะแบบว่าอย่างก็จะเป็นการจัดปีหน้าเนาะปีหน้าก็จะมีงานเอ่อเชียงรายเบนาเล่ซึ่งรู้สึกว่าเป็นงานใหญ่ที่ดีที่เรามีการโปรโมทก่อนล่วงหน้าสักประมาณปีหนึ่งอย่างช่วงช่วงนี้ค่ะก่อนที่จะไปถึงปีหน้าก็จะเป็นการกระตุ้นให้เอ่อเพิ่มเพิ่มการรับรู้ของคนในจังหวัดเชียงรายว่าเออกำลังจะมีงานใหญ่มาแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะได้เป็นได้เป็นเจ้าภาพก็เป็นโอกาสที่ดีของคนที่ทำงานสายศิลปะที่อยู่เชียงรายเหมือนกันอย่างเงี้ยค่ะช่วงนี้ก็จะทั้งตัวเราด้วยทั้งพี่น้องศิลปินคนอื่นๆด้วยค่ะ ในภาพนี้ก่อนอื่นเลยคิดถึงเชียงรายคิดถึงอะไรเราก็จะคิดถึงตัวเราที่อยู่ที่เชียงรายเนาะก็คิดถึงบ้านเราที่ทำงานที่อยู่กับบ้านเนาะแล้วก็ความอุดมสมบูรณ์ของความเป็นเชียงรายของบ้านเรานอกจากนี้ก็ยังมีสัตว์คู่บ้านคู่เมืองค่ะแล้วก็สัตว์ในตำนานอย่างเช่นช้างแล้วก็แมงสี่หูห้าตาทั้งหมดที่พูดมาก็เอามานำรวมกันในภาพนี้ภาพเดียวค่ะอยากขอเชิญชวนทุกคนถ้ามีโอกาสได้มาที่เชียงรายก็อยากจะขอเชิญชวนให้มาเที่ยวที่เฮือนศิลป์ธนนันท์และรวมไปถึงบ้านศิลปินของพี่ๆศิลปินท่านอื่นด้วยค่ะ